ถูมือ ถูมือเก่งมากจะได้ไม่ติด
เดี๋ยวแป้ง
ทำไม
จะได้อยู่ในเล็บมือแล้วไปกินที่บ้าน
แป้งนวดเสร็จให้เฮียนวดนะ
เออแล้ว ก็เฮีย เก่งมากลูก
ทำให้มันไม่ต้องหนาขนาดนะทำให้แบบ
แป้งเก่งมากค่ะ
แต่ก็ทำแป้งเก่งมาก
อย่าเช็ดดิแป้งมันนั้นเดี๋ยวมันเปียก
ต่อไปน้อง
เฮ้ย
เฮียทำแล้วต่อไปน้อง
ต่อไปนะเชฟเฮียเก่ง
ต่อไปน้อง นั่นเลยค่ะนี่
วิธีเฮียทำเลยเฮียทำสนุกมาก
แล้วก็หั่น ต่อไปเฮีย
อยากคือรองกอร์ดอนแรมซี แป้งใหญ่
ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแป้งปั่นแบบนี้ก่อน เชฟแป้งอยากใช้มีดจริง
เชฟแป้ง
เชฟเขาจะใช้มีดจริงแม่คุณอยากใช้มีดจริง
มีดมันก็หา
ไม่มี คุณเห็นที่โรงเรียนเขาใช้มีด เฮ้ยไม่ต้องใส่ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ ช้า ก็แรมเซฟทำเร็ว ต่อไปคุณเมื่อกี้แม่คุณทำเมื่อกี้แป้งทำ ไม่ ก่อน หั่นสองอันจะเร็วๆแป้ง ไม่เข้าใจ
เฮียที่เฮีย สูตรเฮีย
น้องแป้งต้องเชื่อพี่ปุณด้วยนะ
สูตรใครก็สูตรมันนะ หนูเก็บให้เฮีย
อยากใช้มีดจริงอ่ะ
โอเค
ป้ารู้ไหม
เอามีดปาดมา
แล้วก็ใส่
ให้ทั่วลูก
เดี๋ยวที่สอนที่จะใส่
คุณเป็นคนปาดใช่ที่เขาบอกให้ปาดให้ทั่วพิซซ่าลูกปาดเลยค่ะ ปาดให้ทั่วพิซซ่าน้องแป้งบีบ
แล้วก็ต้องเอาให้หมดด้วย ขอบีบด้วยสิ
ให้พี่บุญบีบนิดนึง ไม่เป็นไรปุณ
แบ่ง
อย่าบีบแป้ง
เป็นคนปาดก็ได้
ต้องเสียสละบ้างให้น้องทำให้เปิดมาก่อน
หนูก็นี่พี่เขาบอกให้ปาดอย่างนี้คุณปาดสิ
แม่หนูปาดเองแป้งบีบแป้งปาดไม่เป็น
บีบให้หมดสิบีบให้หมดใจเย็น
แป้งเฮียต้องปาด
ก็ให้น้องลองก่อนแล้วเดี๋ยวเฮียปาด
หนูปาดเป็นน่ะ หนูปาดไม่เป็นห แม่เฮียขอปาดบ้าง
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวใจเย็นนะ อ่ะแล้วหนูเอาไส้กรอกโรยเอาไส้กรอกโรยนะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเฮีย
มันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อ่ะ
กอร์ดอนแรมเซ บาบาบวย
อย่าให้มันหล่นลงไปที่ลูกนะ
มันจะหล่นได้ไง
ลูกลูกสองคนนี้
พอใช้ได้
หนูเวียน หนูเวียนหัวมากเลย
ไม่ใช้ได้
นะ
คุณเป็นคนบอกน้องเองว่าให้เบาๆเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเบาๆ
คุณเจอแมชชีนบ้างไหม
วางตรงนี้ทำไม วางตรงนี้สิ
มี คุณเจอแมชชินไหม
เจอไหมแมชชีนไหม
ไม่เคยไม่เห็นหน้าเลยเขียวต้องให้เขาเอารูปหน้าให้ค่ะ
เอามาให้คุณ ต้องเทชีสก่อนสูตร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าโรยตรงนี้ก่อนเมื่อกี้พี่เขาบอกแม่แล้ว
ไม่ใช่โดยไอ้แป้งไม่ใช่โดยครั้งหนึ่งที่เดียวนะใช้จำนวนที่แบบไม่เหมือนกันนะ
น้องหยิบได้อ่ะ
พิซซ่าอะไรไม่ใส่ของ
นี่เอาเขี่ยได้ลูกอ่ะเขี่ย
ไม่หมดเลยทำให้มันไม่เพียงของบ้าง
เขี่ยให้น้อง อ่ะต่อไปพี่ปุณโรยชีสนะคะน้องโรยข้าวโพดไปแล้วนะคะ
ไม่ได้ ของลอยแล
เดี๋ยว้แม่เอาให้
ว
อ่ะพี่ปุณอ่ะ อ่ะ พี่ปุณโรยที่เหลือ แชร์กันลูก
โมเซลล่า
อันนี้ของน้องอ่ะหนูโรยที่เหลืออ่ะ โรยให้ทั่วลูกอันนี้
แป้งอย่าโรยที่เดียวค่ะอย่าโรยครั้งหนึ่งที่เดียว
ต่อไปพี่ปุณต่อไปพี่ปุณ
โอ้ยของใคร
เดี๋ยวเฮียใส่ลูกอ่ะหนูดูเฮียเมื่อกี้หนูใส่
แต่ยังทำให้เฮียไปนะทำไมก็ไม่รู้ เก่งมาก
โอ้